สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎและชาวราศีกันนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เรามีความรู้สึกว่า มันมีความดื้อ มันมีความงองแงนะคะ หรือคุณอาจจะคุยกับคนอายุน้อยกว่า หรือว่ามันเป็นความรักต่างวัย แต่แปลกนะ ไอ้ความต่างวัยเนี่ยค่ะ มันทำให้เกิดความเข้าใจ มันเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนคนรัก เป็นเหมือนหุ้นส่วนชีวิต หรือบางคนนะคะ ลงทุนอะไรร่วมกัน บางคนมีการวางแผนสร้างอนาคต สร้างบ้าน ซื้อบ้านร่วมกัน หรือบางคนมีการวางแผนที่จะแต่งงานนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่ง บางคู่นะคะ มีการตั้งครรภ์ มีการวางแผนในการที่จะเอ่อมีลูกนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ น่าจะมีข่าวดี คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน การพัฒนาความสัมพันธ์ การขอเป็นแฟนนะคะ รวมถึงการมีลูกด้วยนะคะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะงอแง แต่มันเป็นความงอแงที่ มันเข้าใจกันอะจริงอยู่คนเรามันก็จะมีมุมของความดื้อเนาะ แต่เราสุดท้ายเรารู้สึกว่าคุณดื้อแล้วคุณฟังกัน ซึ่งมันเป็นมุมดื้อที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราบอกเลยว่าคุณจะพัฒนาจากเพื่อน เป็นคนรัก เป็นคนคุย เอ่อ เป็นคนคุยแล้วเป็นคนรัก หรืออาจจะบางคนเนี่ยแต่งงานสายฟ้า เอ่อ ฟาดเลย บางคนนะคะ ปุบปับรับโชคนะคะ ตั้งครรภ์นะคะ มีลูกไม่ทันตั้งตัวแล้วความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาขึ้นแต่เราไม่ได้บอกให้คุณแบบว่าต้องไปแบบ เออมีความสัมพันธ์กันนะ เพื่อที่จะเกิดการตั้งครรภ์ไหม ถ้าไม่พร้อมอย่านะคะ แต่นี่เราหมายถึงว่าบางคู่บางกรณี คนโสดจ้า คุณจะได้พบรักนะ แล้วพบรักครั้งนี้มันเป็นการพบรักที่ค่อนข้างที่จะจริงจังด้วย บางทีอ่ะคบกันแป๊บเดียวนะคะ ตกลงปรงใจนะคะ เป็นแฟน ตกลงปรงใจแต่งงาน ตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเลยคุณจะได้ทั้งคู่ชีวิต คุณจะได้ทั้งเพื่อนนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่งอแงเอาแต่ใจบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่มันปรับได้นะคะ มีเกณฑ์ของแบบไพ่กอเอ่อไพ่สำหรับราศีเนี้ย มีเกณฑ์ที่จะแบบมีมีลูกสูงมากนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมป้องกันดีๆ แต่ถ้าคุณรอมานานแล้ว คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องนี้ บางทีจะได้เงินมาลงทุน บางทีจะหาเงินเก็บแต่งงานนะคะ ก็จะได้ด้วยนะ บางคนเก็บเงินแต่งงาน เก็บเงินซื้อบ้าน สร้างอนาคตอยู่ด้วยกันนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เป็นไพ่ของความสุขนะคะ อาจจะมีงอแงบ้างนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีฮอร์โมนเปลี่ยนเนาะ เอ่อแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะ่ะ มันคุยกันได้นะคะ อบอุ่นไพ่สำหรับราศีเนี่ย ราศีกรกฎและราศีกันเนี่ยอบอุ่นมากนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีตามที่คำทำนายเนาะ ส่วนใครนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย